Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
โชเบ้โชบิครับ Phoenix Wing กับ Phoenix Wing นะครับ Ready set ครับผม 3 โอเค ไปก่อน 1 0.5 ครับ โอเค ready set 3 2 1 go shoot ใช้สูตรให้เหมือนกันมั้งใช่ไหม โอ้โห Phoenix Wing Hex นะครับ โอเคครับผมเป็นพี่ปั๊มนำไปก่อน1แต้มครับ Second Bey นะครับ <laughs> โชเบ้โชบิดครับ วิสาดล็อตกับวิสาดล็อตแล้วนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot มาดูว่าสีส้มหรือสีเหลืองไหนจะเก่งกันโอ้ย โอ้ยเก่งครับผมเป็น burst finish นะครับพี่ปั๊มได้อีก2แต้มที่เซตเอาโชเบ้ก่อนอ่ะโชเบ้โชบิดครับ Unicorn String นะครับเห็นเลย โอเค ready set ครับผม 3 2 1 go shoot มายูนิคอร์นกับโคบอลดรากูน โอ้ยยูนิคอร์นเสียทรงไปแล้ว โอเคครับผมเป็น spin finish นะครับพี่ปั๊มชนะไปครับชนหมัดนะครับ รอบที่1นะครับ Ready set ครับ 3 2 1 go shoot โอ้ยโอเคนะครับผม คุณลุงวิ่งลงหลุมก่อนเลยนะครับนะแสดงว่าภาคนี้พี่ปั๊มโชคดี โอเครอบที่2นะครับโชเบ้โชบิครับ ฮะ วิสาดล็อตเหรอโอเค โอ้ยวิสาสีทอง โอเคครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอ้ยสีสวยจริงๆวิสาสีทอง แต่พี่ปามบอกเดี๋ยวจะลอกสีให้เอง
ใช่ครับ
อือหือ
อย่าบอกลูก ทอง อง 4K กับทอง 10K ใครจะรอบก่อนกันแค่นั้น
อันนี้ไม่น่าต่อ
อีนิกไม่น่าจะไป
โอ้ย เดี๋ยวตอนนี้วิสาททองนี้เริ่มจะแรงตกนิดนึงแล้ว
ทำไมคุณไม่ใส่รีบอลคะ เยอะแล้วค่ะไม่นิดแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับ spin finish นะครับพี่ปั๊มได้อีกหนึ่งแต้ม
เจอบอลยังไงก็
ตอนนี้เป็นพี่ปั๊มได้3แล้วคุณลุง0นะครับ
พี่ต้องบอกว่ากำลังตามมา
โอเค เดี๋ยวรอบนี้คุณลุงจะเอาสกอร์คืนนะโอเค ready set 3 2 1 go shoot โอ้ยโอเคเห็นไหมคุณลุงกลับมาแล้ว
แล้วบอก
นะ
แล้ว
โอเค ตอนนี้โอเคไป3-2นะครับ shuffle deck เลยครับโอเคโชเบ้โชบิดครับ วิสาดล็อตกับ
โอ้นี่ดูห่างเยอะนะ3 กล่อง
รันบัสเตอร์นะครับ ready set ครับผม 3 2 1 go shoot โอ้ย โอเคครับผม burst ไปก่อนนะครับเป็นคุณลุงชนะไปครับ
ว้าว
เฮ้ต่อพี่หนึ่งนะครับโชเบ้โชบิดครับไอ้ลีออนเชสคนที่สองนะครับ กับวิสาดล็อตไม่ใช่กับฟินิกวิง โอเค ready set ครับผม 3 2 1 go shoot โอ้ยโดนชนลงไปแบบนิ่มๆเลยพี่ปั๊มนำไปก่อน2แต้มนะครับโอเคโชเบ้โชบิดครับโอเควิสาดล็อตกับวิสาดล็อต ready set ครับผม 3 2 1 go shoot เฮ้ย
960 บอลเหมือนกันเหรอคะ ใช่ไหมเหมือนกันเด็กคนละสีเอง
มิลเลอร์ครับ
เนื่องจากคู่นี้นานเดี๋ยวกรรมการพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ โหไปกินน้ำกลับมายังไม่จบเลย
นี่เป็นคลาสสิก combo แต่ว่า ไป
ใครจะเหลือรอด
โอ้นักแข่งหนึ่งกลับมา
โอ้
โอ
นั่งพัก
ยทำไมเขาแรงจังอ่ะ
้
ทำไมเขาเล่นตัวนั้นหรือว่าสีหรือเปล่า
ใครชนะนะ พี่ปั๊มนำไปก่อน3แต้มนะครับ
หลายปัจจัยครับอยู่ที่มุมการลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอเค
เอียงไปนิดนึง
โคบอลนะครับกับวานเวฟ
เกียร์นิเกิลด้วย
มาโอเค ready set ครับผม 3 2 1 go shoot
อยากลองของแปลก
โอ้ย
พี่ปั๊มมีหมุนตัวไปหนึ่งรอบนะครับถ้าใครสังเกตนะครับ
โอ้ย เรียบร้อย
พี่ฟ้าเหมือนจะลอง
เป็นพี่ปั๊มชนะไปนะครับ
We ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized. We out
ครับมาโชเบ้โชบิครับ Phoenix Wing กับ Phoenix Wing นะครับแต่คนละสี โอเค ready set ครับผม 3 2 1 go shoot โอ้ย โดนชนลงหลุมไปแบบนิ่มๆเลยคุณลุงนำไปก่อน2แต้มครับใช่รอบที่2รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย โอเค ready set ครับ 3 2 1 go shoot วิสาล็อตเจอวิสาล็อตเดินเอง โอ้ยวิสาล็อตสีทองเก่งจริงๆโอเคเป็นคุณลุงชนะไปครับ
With the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries.
ก็2เท่าก็จะเป็นสนาม3คน
I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick.
โอเครอบที่1นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot
แตกต่างนี่ขอแบบไม่ตรงกันแน่ ใบเดียว ไม่งั้นมันจะเป็นลอสหมดอ่ะ
ก็ แรนดอมไหมพี่
เออใช่ถ้าทุก
ยังต่างเหมือนเดิม
คนเห็นตรงกันก็
โอเคครับผม spin finish นะครับน้องนาลานำไปก่อน1แต้ม โชบิดครับวิสาล็อตกับวิสาล็อตอีกแล้ว
สีเหมือนกันนะอ๋อคนละสี
โอเค ready set ครับผม 3 2 1 go shoot เนี่ย warm รอแล้วจาน warm รอแล้ว
ปิโตหาที่ใส่ดีตลอด ใครเบ็ดตกนะครับมาเติมได้นะครับ
โอ้ยโอเคครับผม
นิสัยดีใครมาสายต้องเป็นนิสัยดีหมดอ่ะ
เป็นน้องนารานำไปก่อน3แต้มนะครับ เอาน้องภูมิสู้ๆน้องภูมิต้องเก็บ2แต้มนะโอเคโชเบ้โชบิดครับ โอเคยูนิคอร์นสติงกับวานเวฟนะครับมาโอเค ready set 3 2 1 go shoot โอ้ย เรียบร้อยไปแล้วนะครับน้องนารา first finish นะครับ โอเค first bey นะครับโชเบ้ โชบิดครับหวานเวฟกับวิสาดล็อตสีทองนะครับมา
ไม่ต้องเน้นสีทอง
Ready set 3 2 1 go shoot
<laughs>
ถ้าวันนี้ให้เลือกเบที่ชอบตัวหนึ่งก็ชอบเนี่ยแหละครับ วิสาสีทองเลยแหละ โอเคครับผมเป็น spin finish นะครับคุณลุงได้1แต้ม รอบที่2นะครับโชเบ้โชบิด ลีออนเชสกับฟีนิกวิ่ง ready set 3 2 1 go shoot โอ้ยชน โห เอ้ยลีออนเชสเขาถึกจริงๆสมแล้วที่เป็นสายป้องกันแต่หมดแรงนะครับโดนชนบ่อยเกิน คนลุงได้อีก1แต้มนะครับ รอบที่3โชเบ้โชบิดครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอเค วิสาล็อตกับ ซิลเวอร์วูฟนะครับ โอ้โหฟังเสียงแล้ว ไพเราะจริงๆ โอ้ยเรียบร้อยนะครับเป็นคุณลุงชนะไปครับ โอเค first bey นะครับโชเบ้โชบิดครับ โอเค ready set ครับผม เตรียมตัวกันครับ โอเค 3 2 1 go shoot โคบอลจะสู้วิสาได้ไหมเอ้ย ชูด แรงทั้งคู่เลยแต่ว่า โดนตอดทีละหน่อย <laughs> โอ้ย
พีจีนี่คือพลังพีจีโตแล้ว นั่นไง
โอเคครับผมเป็นจานบอยนำไปก่อน1แต้มนะครับ
ช็อตนี้
โอเค รอบที่สองนะครับมาโชเบ้ ได้เลยครับ โอเคโชบิครับ วานเวฟกับดันบัสเตอร์นะครับ
เอาลงแฟดทั้งคู่เลยเหรอ
การเกิดการตื่นเต้นเล็กน้อย
เฮ้ย
นี่
โอ้
เขามีที่ชุดหลายอัน โอเค ready set ครับผม 3 2 1 go shoot โอ้ย เรียบร้อยโอ้ลงไปซ้ำโอ้แต่สีที่ชุดของจานบอยสวยจริงเลย Ready set ครับผม 3 2 1 go shoot โอ้ เรียบร้อยครับผมเป็นแบงค์ชนะไปครับ ครับ เดี๋ยวจานบอยอยู่ต่อนะครับ
ลูกแรกค่ะ Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้ววิสาดลอสกับโคบอลดรากูน วิสาดลอสนี่ combo เลยนะ9 6 9 6 0 บอลใช่ไหม
ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
ไม่เคยเปลี่ยนด้วย combo meta โอ้ย
อุ้ย
ยังไง
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้หัวทิ่มไปทีนึงกลับขึ้นมาอยู่
สู้ๆนะดากู
ยังไงดากูนยังไงอะดูดแรงไหม
เราดูเขาบ้าง
รู้สึกช็อตนี้มันจะจิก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 นี่คือแบบ เอาละดูทรงแล้ว เอ๊ะ ดูทรงแล้ว เรียบร้อยค่ะ <laughs> พี่บอยต้องกลับไปฝึกดากูนใหม่แล้วค่ะ แพ้วิสาลอส
เมื่อกี้ชุดหลุดไปหน่อยนิดนึง
โชเบ้ค่ะโชบิด ไทเทอร์บีดกับวิสาลอส Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้ว โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่อง เมื่อกี้ใครได้ค่ะ ลืมขอโทษค่ะ ต่อไป
โอ้โห
วานกับฟีนิกซ์นั่นเอง Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้ว โอ้โห ลงอย่างแรง โอ้โหกระโดดข้ามหัวไปเรียบร้อยค่ะแกได้อีก2 ตอนนี้เป็น
ครับผม
shuffle deck ค่ะ
เราจะไม่ play safe
นี่
เฮ้ย
play safe ด้วย
อันนี้คือท้าใช่ไหมครับ
อันนี้คือท้าเลยนะ
นะ
เอาตีทั้งคู่แล้วนะ นี่
โอ้ย
เอามาข่มแล้วค่ะพี่ Ready set 3 2 1 go shoot เรียบร้อยอ่ะ จานบอยชนะไป เรียบร้อย
โชเบ้โชบิดครับไดโนเสาร์โอเคครับคนนี้เขาอุปกรณ์เยอะสุดแล้วครับ Ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ยแรงมาก
อาจจะแรงไปหน่อย รอบที่สองครับผมโชเบ้โชบิดครับโคบอลดาคูนกับ วิสาดล็อตนะครับ <laughs> โอเค Ready set 3 2 1 go shoot โอ้ เรียบร้อยไปเลยนะครับออกแบบนิ่มๆเป็นอาจารย์บอยชนะไปครับ
พี่แบงค์เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม คู่หยุดโลกมาเลย วิสาดรอสเจอกับดันบัสเตอร์ พร้อมแล้วนะครับ Ready Set นะครับ 3 2 1 go shoot ครับ 3 2 1 go shoot รอบนี้เขาสวยงามเฮ้ยจะมาไหมโอ้ย ขอแต้มครับ โดนชะตา ฮะ ลูกที่2ครับ Second Bay Ready Set พร้อมแล้ว 3 2 1 go shoot โอ้โหลงไปอย่างสวยงามครับอ้าว ตานี้วิสาดรอสเอาคืนนะครับ 2-2 ไม่ยอมกันเลยนะสองคนนี้ ลูกที่3ครับจะเป็นลูกสุดท้ายหรือเปล่า ไม่มีช้านะครับมีแต่ชนนะครับ พร้อมแล้วนะครับลูกที่3นะครับ ชาร์จกแขนเสื้อแล้วนะครับโอเค Ready Set ครับ 3 2 1 go shoot แหมศึกแห่งฟีนิกซ์วิงทั้งคู่ครับโอ้ยมีกระโดดแต้ม มีเสยใครจะเข้า Extreme Line ก่อนโอ้ยฟีนิกซ์น้ำเงินไปก่อน อ้าว โหดจัด พร้อมยังครับศิวัตรโอเคนะครับทุกคนพร้อมนะ First Bey ครับโชเบโชบิดฟีนิกซ์วิงกับฟีนิกซ์วิงนะครับ โอเคครับพร้อมแล้วเซตนะครับ 3 2 1 go shoot 2 1 go shoot นี่ลงอย่างสมบูรณ์นะครับ ดูว่าเป็นฟีนิกซ์ของใคร อ้าวอะไรเนี่ย โอ้โห น้องเค้กน้องเค้ก มาถึงน้องเค้กป้องกันบ้างพี่แบงค์ฝ่ายโจมตีกับดันบัสเตอร์กับวิสัทลอสนะครับ Second Bey นะครับพร้อมแล้ว Ready set 3 2 1 go shoot นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot เล็กให้ดีโอ้
อันนี้แต่ง
เรียบร้อยนะครับ burst finish โดยสมบูรณ์นะครับ 2-2 ครับ ทุกคนผ่านเหตุการณ์นี้มาหมด
ทุกคนเคยเป็นแบบ
ทุกคนเคยเป็น
ใส่
มือจะสั่นนิดหน่อยสั่นสู้สั่นสู้ Third Bey ครับ Ready Set ครับ 3 2 1 go shoot เอ้ย ทักทายกันเบาๆ น้องบอกว่าตอนนี้เจอลอสแบบ ทักทายนิดหน่อย
กะไว้แล้ว
กะไว้แล้ว ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับโอ้โหมีไหลมีไหล จบด้วย spin finish ครับพี่แบงค์ได้ไป3แต้ม พร้อมแล้วพี่แบงค์บอกว่า Wizard Rod นะครับ ฟีนิกซ์นี่พี่ทำให้หนาวมาแล้วนะครับ โอเคนะพร้อมยังครับพร้อมครับโอเค ready set ครับ พร้อมแล้ว 3 2 1 go shoot มาดูว่า Wizard Rod จะทนได้อยู่ไหมโอ้โห ตบมือให้หน่อยครับพี่แบงค์ชนะ spin finish ครับผม อ๋อ <laughs> และไอ้พวกเราก็พูดไว้ซะด้วยสิเมื่อกี้
ถ้าได้เล่นจริงๆนะ
อ่ะโอเคครับ Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วนะครับ Wizard Rod ลงไปกลางสนาม อ้าวโดดออกไปก่อนนะ ชาร์กนำไปก่อน2แต้มนะครับ Second Bey ครับโชเบครับโชบิดครับผม ไทโนบิดกับ Wizard Rod นะครับดูว่าช้างจะทำได้ไหมครับ เซตพร้อมแล้ว 3 2 1 go shoot โอ้โห Wizard Rod ลงไปตีเลยหรือเปล่าครับเนี่ย สวยครับผมโอ้โห แต่ไทโนบิดก็เริ่มมาแล้วครับเข้าชาร์จ เฮ้ยชนขอบนะชนขอบได้ไงมา เหนียวเหนียวชนขอบ น้องเค้กจะตีขึ้นมา1แต้มได้หรือไม่นะครับ หรือจะเป็นชาร์กที่จะมีไม้เด็ด พลังงับลูกสุดท้าย อ้าว น้องแบงค์เหมือนไม่อยากแข่งสนาม3นะครับ โอเคพร้อมแล้วนะครับ Ready set ครับ 3 2 1 go shoot เฮ้ยเอาเรื่องใครเรื่อง
เรียบร้อย โอ้โหวิสาดล้อสองตัวกวานเลย เข้ามาเอาแต้มเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาต้องไม่แย่งเองไงเราไม่เกี่ยวว่าตายแล้ว
เฮ้ย Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วสนาม3เป็นยังไงวิสาด2ตัวเรียบร้อยวานลงหลุมไปก่อนหลุม2แต้มนะคะหลุม2แต้ม
ผม
นี่ไงฮะคนนี้เลย แต่ดูทรงแล้ว บอลน่าจะได้เปรียบสนาม3สุด แต่ก็ไม่แน่ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ได้เกียบ ได้เกียบ
ปล่อยล็อตเข้าไปก่อนครับผม
แต่ล็อตเฮกนี่ชุดแรงมากๆเลยนะถ้าไม่ชุดแรงนี่ไม่หมุนไม่นานขนาดนี้เลย เฮกปลอม
สู้นะทุกคน
น่าจะเป็นเฮกเก้ค่ะเฮก
อันนี้คือ3แต้ม
ยังไงยังไงยังไง เรียบร้อยค่ะ พี่ไอได้2กับ1เป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ3เป็นแต้มแบบนี้ โอเคตัวที่2ใช่เล่นยาก ตัวที่2ค่ะโชเบดันบัสเตอร์
ให้หมดเบิร์ดให้หมด
ดันบัสเตอร์ไดโนเสาร์วิสาดล็อต ready set
3 ตัว
เอานะ
อะไรอย่างนี้เนี่ย
3 2 1 go shoot โอ้โหไปเลยเรียบร้อย เฮ้ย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 ไปอ่ะรีบออกทั้งลูก
นี่ของจานบอยแหลกสลายอยู่คนเดียวผมออกทั้งลูกเลย
ชุดไปอีกแล้วเรียบร้อยของจริง เรียบร้อยค่ะพี่บอย เบิร์ดค่ะเบิร์ด นะเบิร์ดชิ้นส่วนอยู่นั่นอันหนึ่งอะ
ทำไมมันแหลกสลายขนาดนี้วะ
พี่ไอซ์คะเดี๋ยวพี่ไอซ์ใจเย็น พี่ไอซ์ชนะค่ะ เป็นพี่ไอซ์ได้6เรียบร้อย
ทำไมแล้วใครที่สองอ่ะ
ไม่เชียร์กันบอยเลยเหรอ สรุปเชียร์ทั้งคู่
โอเคครับผมมาศึกตัดสินของสายดีว่าใคร
ทำไม สายดีนานจัง
คนที่สองโอเค ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ยจอน่ากลัวมาก ระวังหลังแล้วกัน
ขอให้ประสบนิกรที่อยู่รอบๆสนามออกจากสนามด้วยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยโอเคครับ spin finish นะครับอาจารย์บอยนำไปก่อน1แต้ม รอบที่2ครับรอบที่2โชเบ้โชบิดครับ เอโคบอลดากูนนะครับกับดันบัสเตอร์ ready set ครับ 3 2 1 go shoot โอ เคครับแบงค์ได้2แต้มครับ ที่3นะครับ โอเคโชเบ้โชบิดครับอาวานกับวิสาล็อตนะครับ โอเค ready set ครับ 3 2 1 go shoot โอ้ยเรียบร้อยนะครับแบงค์เข้ารอบไปครับ
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning.